ทำไม ป้าอู๋หมก โมโม่ก็หมก ทำตา
ดูคุณเจกี้แอคหล่อนะครับ คุณเจกี้แอคหล่อนะครับ
ถ้าคุณใส่อัว
คุณเจกี้
คุณใส่อู
คุณเจกี้อ่ะทักทายหน่อย คุณเจกี้ทักทายเพื่อนๆหน่อย
โอ้เสื้อ
คุณเทกี้ คุณเทกี้ทักทายเพื่อนๆหน่อยนั่งดีๆครับเดี๋ยวแป๊ดครับนั่งดีๆ คุณเทกี้นั่งดีๆเดี๋ยวแป๊ดนะเดี๋ยวมันแป๊ดอ่ะ
แปด แปด
มันจะแป๊ดอ่ะคุณเทกี้
โอ้แปดเมื่อคืนนี้ไงแปด
มันจะแป๊ดไงรู้จักแป๊ดไหมนะ
ไม่รู้จัก
กางเกงยิ่งโชว์อยู่เนี่ย <laughs> ดูหันหน้านี้แบบทำแอคมากเลย เลยแอคมาก ทำแอคมากเลย
ง่าย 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 สดชื่นมากค่ะ <laughs> ชื่นมาก
มีคนดมดากโมโม่ มีคนดมดากโมโม่ ทำอะไรฮะ
ดำหางค่ะ
ทำอะไรดมหางทำไม
หอมค่ะ
ดมหางทำไมครับโมโม่จะโมโหถีบเลย
หอมค่ะ
โมโม่จะโมโหนะคะ ใช่โมโม่ไม่ชอบโมโม่ไม่ชอบคนมากวน เอาไปไหนละบัดนี้ไป แล้ว เหมือนหนูนาเลย หนูนาหนูพุกเลยโมโม่ หันหลังทำไมเนี่ย หันหลังให้คุณผู้ชมทำไมเนี่ยโมโม่ หันหน้ามาสิครับ เหมือน
คุณผู้ชมคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมหนูตัวใหญ่มากเลย
หมูกระทะเหรอ
ไม่ใช่หมูกระทะไม่ใช่หมูเด้งครับหนู
หนูเด้งหนูเด้งหนูเด้งเด้งเด้ง
ไม่ใช่เขาบอกว่าไม่ใช่หนู เป็น ของรักของข้า เป็นเอเลี่ยนในหนังไงฝรั่งของรักของข้า
ว้าวเหมือนผีอย่างที่พูดเลย
ใช่ไหม ของรักของข้า ของรักของข้า
โมโม่น่ารักไหม
โมโมน่ารักไหมครับโมโม หันหน้าอย่าทำหน้าแหลมดีทำหน้าเซ็งดิ เอาโมโม่โมโม่เดี๋ยว
แล้วก็ลง
คุณเทกี้มันจะแปด
แป๊ดแป๊ดเหรอ
มันจะแปดนะคุณเทกี้
แป๊ดมันคืออะไร
ดู
ฉันเป็นคนแป๊ดแป๊ด
หำแปดไงดีอะไรแปด เอาอย่าลืมถือนี่ลงไปด้วยนะเวลาลงไป
โอเคป้าอูคนสวยอูด้วยมันคือ
เวลาเขาไม่อยู่แล้วจะเหงานะเวลาเขาเล่นด้วยทำทรงนะ
ทำไมคะ
เวลาเล่นด้วยทำทรงนะเนี่ยโมโม่โมโม่รักยูจินไหมโมโม่รักยูจินไหม
ป้าอูดูอยู่จริง
โมโม่รักยูจินไหม
ทำไมป้าอูไม่ถามอยู่จริงก่อนอยู่จริงรักโมโม่ไหม
ยูจินรักโมโม่ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยโมโม่เขาบอกนิดหน่อย
เยอะมากรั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 ก
รักเยอะเลย ว้ายโมโม่บอกไม่เอา ดูหน้าดิดูหน้าเซ็งมากเลยโมโม่บอกไม่เอายูจิน เอานางเด็กเอานางเด็กน้อยนี่ออกไปที เอานางเด็กน้อยนี่ออกไปทีโมโม่จะรำคาญเลยจินมันหนัก
แค่หวังด้วย
เออหนัก
แค่หวังด้วย
โมโม่โมโม่
โมโม่ไม่ชอบคนแค่หวอน
โมโม่จะไม่เอายูจินครับ
ไม่ใช่โมโม่ไม่ชอบแค่หวังหรือเปล่า
โมไม่ชอบคนแค่โอ้โมโม่ดากดากดากปิดดากเลย อุ้ยดากอ้วนมากเลยดูดิหน้าตีดากมากเลย หน้าฉีดยามากเลยเนี่ยดากเนี่ยโมโม่เอาเข็มฉีดยามาสิ <laughs> หน้าฉีดยามากเลยเอามาอย่าทำแอคมาเร็วๆ
เอ๊ะ
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อย
ไม่อยากสวัสดี
หันหน้ามา สวัสดีครับ
หนูเชื่อโมโม่ค่ะกับคุณเสืออูค่ะ
น่าตีปากมากเลยครับ โม่จัดการดิโม่จัดการดิ
อยากเจอกัน
จัดการจัดการ